ชื่อหวานจ้านามสกุลบุญสมทบจ้า
อาชีพที่คุณแม่เฮ็ดอาชีพอิหยังจ้ะ
แล้วก็เป็นลูกจ้างเพิ่นขายอาหารตามสั่ง
รายได้ที่แม่หวานได้มานี่
มาดูแลให้ยายซื้อของให้ยายกินซื้อแพมเพิร์สซื้ออิหยังนี่ล่ะเออ
ดูแลยาย อืม เกิดอิหยังขึ้น เป็นหยังขึ้นไปรับคุณยายมาจากบุรีรัมย์
น้องเขาเลี้ยงหลานไปอยู่พุ่นเขาปล่อยมีแต่นอนกับนอนแบบว่าล้มป่วยแบบล้มหมอนนอนเสื่องสินะ
มีโรคบ่คุณแม่
เบาหวานความดันไขมัน แต่ว่าไปว่างไวๆนี่ไปเจออีกเส้นเลือดตีบ
อาการมันเป็นแบบใดอะ
กินข้าวบ่ได้กินข้าวเสียมือเราสั่นต้องป้อน
อ๋อ
ต้องป้อนยกแขนบ่ขึ้นยกขาบ่ขึ้นมันเถอะ
ค่ะ
ให้นอนใส่แพมเพิร์สป้อนเอา
เข้าห้องน้ำเองก็บ่ได้
บ่
รับคุณยายมาอยู่ชลบุรีแล้ว ดูแลจั่งใดแหน่
ก็นอนข้างกันนี่แล้วก็ไปกลับไปกลับจั่งซี้แหล้วเที่ยวไปเที่ยวมาเจ้าของร้านเขาก็ดีใจดีอยู่เพิ่นให้มาเฮ็ดเสร็จของเสร็จหยังเพิ่นก็ให้มาหาข้าวหาน้ำให้กินก็แล่นมาเบิ่งเอาชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็มาเที่ยหนึ่งช่วงบ่ายแฟนกับน้องก็เบิ่งต่อจ้ะ
อ๋อ อืม
การเดินทางเที่ยวไปเที่ยวมาจากร้านมาบ้านเกือบทุกชั่วโมง เพื่อจะมาดูแลแม่ที่ช่วยเหลือตัวเองเกือบไม่ได้ ซึ่งแม้จะเหนื่อยแค่ไหน คุณหวานไม่เคยละเลยหน้าที่ของตัวเอง เพราะมันนั้นเทียบไม่ได้เลยกับบุญคุณของแม่ที่เลี้ยงดูเธอมาจนมีทุกวันนี้
สภาพที่แม่หวานไปเห็นคุณยายตอนนั้นน่ะ
นอนอยู่ใต้ถุนบ้านคนอื่น คือว่าเช้ามาเขาก็แบบไปนั่งคุยบ้านคนอื่น เขาก็ปล่อยยายนอนอยู่ใต้ถุนบ้านคนอื่นจ้ะเออเอามานอนแล้วเขาก็คือปล่อยอ่อนแอมากลุกเองบ่ได้ค่ะ
อืม
เข้าห้องนอนห้องน้ำแล้วปล่อยแล้วอย่างเดียวแล้วล้มนะ มันบ่สนใจดอกมื้อมามันยังบ่สนใจเลย
แต่ตอนนี้คุณยายอาการดีขึ้นเนาะเห็นแม่หวานเว้าให้ฟังว่าเดินได้เอง
ดี ดี จ้ะ
มันดีขึ้นจั่งใดล่ะแม่หวาน
น้ำโกชงอ่าลองซื้อมาเบิ่งเพิ่นว่าถามว่าเออจักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เป็นไดแม่ดีกว่าเก่าอยู่ก็เห็นผลเรากินข้าวได้เอือแล้วว่าเบาตนเบาโตขาก็บ่ปวดระวังซี่แบบที่นอนป้อนข้าวป้อนน้ำนะอ่า
อ ม ค่ะ อืม จ้ะ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะคุณผู้ชม คุณยายอาการดีขึ้น คุณยายนั่งแล้วก็เดินได้เองด้วยค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าแม่หวานดูแลแบบใกล้ชิดจริงๆ เราความรู้สึกที่เห็นว่าแม่เขาดีขึ้นนะแม่หวาน
ก็ดีใจด้วยว่าเราซอยเจ้าของได้อิหยังจั่งซี้น่ะก็ถึงได้ปล่อยกินได้ก็เออโอเคถามว่ากินหยังกินได้หมด
อืม อืม กินข้าวแซ่บเนาะ
เออ กินได้หมดว่าแต่เอาหยังให้
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง สามสิบสอง ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง